สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวจะมาใส่ลูกปืนนะครับ ของ เจ้าคันเก่านะครับ ที่แกะออกไปซื้อลูกปืนมาแล้วครับ หนึ่งข้างนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เจ็ดตัว นะครับลูกปืน7ตัวน้ำมันเกียร์ แล้วก็ น็อตเฟือง sprocket นะครับ แล้วก็แผ่นล็อกนะครับ เบ็ดเสร็จ 7,200 นะครับนี่หนึ่งข้าง แต่น้ำมันเกียร์มันก็ใส่ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ จะมีน้ำมันเกียร์ที่ใส่ร่วมกันกับประเก็นหนึ่งแผ่นครับ ประเก็นนี่ ประเก็นแผ่นละ200นะครับ ก็ข้างหนึ่งก็ประมาณ 6,000 กว่าไปตีไป 6,000 กว่านะครับ ลูกปืนประมาณ 5-6 พันนะไป นะครับ ก็ นี่ครับ ราคาตามในบิลนะครับ310นี่950 บาทนะครับ ถูกหรือแพงผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ไม่เคยซื้อร้านอื่นนะครับ ก็ไม่ถึงพันนะครับ310ก็ มี308ที่เป็น NJ นะครับ ที่แรกมันเดิมๆเป็น NF หมดนะแต่ว่าร้านเขาหมด ถาม เขาบอกว่ามันใส่ร่วมกันได้นะครับผมก็ไม่รู้นะมันใส่แทนกันได้ไหม ต้องลองดูนะครับ ก็ ยกชุดครับเดี๋ยว จะเร่งประกอบก่อนข้างหนึ่งเพราะว่าฝนมันเริ่มมานะครับเริ่มมีฝนโปรยปลายนะครับ นี่ครับ NTN หมดเลย นี่น็อตเฟืองกระด้งนะครับ มีแผ่นล็อกนะครับ แผ่นล็อกน็อตนะครับ น็อตเฟืองเนี่ยเอามาแค่6ตัวนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็นบางตัวนะเกลียวมันเริ่มไม่ค่อยดี นะ ก็คันเก่านี่ หมดไป 10,000 แล้วครับ หนักที่เกียร์นี่แหละอย่างอื่นก็เป็นการเสริมแต่งนิดหน่อยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วลงทุนไป10,000 กว่าบาทแล้วในคันเก่านี่นะครับ แต่คันใหม่ทำหมด 40,000 กว่านะครับตีไป 50,000 นะครับ คันนี้ทำน้อยครับทำแค่นี้แหละที่หนักๆเลยก็คือเกียร์นี่แหละนะครับ ฝนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะอัดเข้านะครับเดี๋ยวจะอัดเข้า รถไถรอไปก่อนครับเดี๋ยวเร่งงานตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบก่อนครับเดี๋ยวจะเร่งไปทำนะครับฝนมันเริ่มไล่เราแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับดูเพาหนึ่งครับ207นะครับ205 308นะครับ307อยู่ข้างล่าง ตัวนี้เป็น207ครับเพา2 207ทั้งคู่ โอเคเดี๋ยวตัวเตรียมไปประกอบครับท่านผู้ชมดูนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปกระตุกน็อตตัวนี้ใส่ก่อนนะครับท่านผู้ชมน็อตเฟืองกระด้งนะครับมันต้องใส่เฟืองน็อตเฟืองกระด้งก่อน นะครับแล้วค่อยใส่เฟือง1 2 3แล้วก็เฟืองกระด้งสุดท้ายนะครับ การประกอบเนี่ยเฟืองกระด้งใส่สุดท้ายนะครับใส่3 2 1ก่อนใส่เฟือง3เฟือง2เฟือง1นะครับแล้วก็ใส่กระด้งนะครับ เดี๋ยวไปประกอบครับ นี่ครับท่านผู้ชมประกอบเข้าไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่ขันเฟืองกระด้งนะครับ ลูกปืนใหม่นี่โคตรฟิตครับใส่โคตรยากนะครับ เราต้องเคาะเข้าแล้วหมุนไปเรื่อยนะครับ ใส่1 2 3ก่อนนะครับค่อยใส่กระด้งนะครับมันจะได้หมุนรองได้นะครับเพราะว่าผมถอดแบบไม่ได้ปูโซ่นะครับนี่คือถอดแบบไม่ได้ปูโซ่นะ เดี๋ยวเวลาประกอบ ปอกลูกปืนเราก็ต้องไปงัดเอาคนหนึ่งไปงัดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะจิ้มงัดตรงนี้นะครับ เนี่ย เพื่อที่จะให้ ปอกลูกปืนมันเข้าง่ายนะครับ ฝนก็โปรยปลายครับท่านผู้ชมเราทำแข่งฝนเลยอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนครับ มืดหน่อยนะครับ มันครึ้มครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยน โอ้เปลี่ยน310ลูกหนึ่งลูกเดียวนะครับ แต่ตัวนี้310ไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้ก็จะใช้บล็อกไฟฟ้ายิงนะครับ น็อตเฟืองกระด้งมี2แบบนะครับท่านผู้ชมมันจะมีแบบ ดูหัวมันนะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้นี่ฟิตดี นะครับ ถ้าปั๊มตามาอย่างเงี้ยฟิตดีแต่ถ้าปั๊มเบอร์มานะไม่ฟิตนะครับ เดี๋ยวให้ ตัวใหม่ให้ดู ถ้าเป็นแบบปั๊มเบอร์มามันจะหลวม เนี่ยถ้าปั๊มเบอร์มาอย่างเงี้ยหัวเรียบแล้วปั๊มเบอร์นี่ หลวมนะครับใส่เข้าไปแล้วหลวม ไม่เหมือนแบบที่ปั๊มตามานะครับ แบบแน่นๆจะดีกว่านะครับ แต่ก็ใส่ได้ ใส่แทนกันได้ นะครับแล้วก็ ยิงแน่นแล้วก็จะปั๊ม